ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ 2949 นะครับ 2,949 บาทนะครับ แพ็ค SM 599 ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก 1,175 แล้วก็ XL 2350 นะครับเพื่อนๆดู VIP ครับ ปกติมัน 250 VIP อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ 230 โคตรโหดอะครับนะ ถูกมากเลยนะครับ นะถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลยทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับเพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง MIE มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับนะทั้ง 39 ท่านด้วยนะครับ รวมกับผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นสมาชิกรายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับนะถ้าทักมากวนหรืออะไรผมไม่ตอบนะครับนะ อ่านรายละเอียดดีๆก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ รายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ นะตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาดึกแล้วนะครับ คนก็ยัง on นะ ประมาณตี 3ตี 4แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ รายชื่อ โอเคนะครับ มีกลุ่มไลน์ให้เข้านะครับ อยู่กันแบบครอบครัวชิวๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ รับหมดทุกเวลนะครับ เวลอะไรรับหมดนะครับ รับทุกอาชีพนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาวอนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบวอนะครับนะ โอเคครับ ผมครับ นะครับก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับผมกับ EP ที่ 3 แล้วนะครับนะกับไนคินะครับ EP ที่ 2 ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าผมจะไปฟาร์มตรงไหนนะครับ ว่าจุดฟาร์มไนคิอ่ะฟาร์มตรงไหนนะครับ job ไวๆนะครับ วันหนึ่งอ่ะผมได้ประมาณ 4-5 job เลยนะครับ ไวมากนะครับนะสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ การ์ดขนาดเล็กนะครับ นี่ 2 ใบนะครับ จัดไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ จบการ์ดขนาดเล็ก 2 ใบแค่นี้นะครับ ผมใส่เป็นเซตล่าบอสเลยนะครับ พอดี damage มันล้นแล้วนะครับขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ก็นี่แหละครับ ใส่ล่าบอสไปเลยนะครับ เป็นล่าบอสหมดเลยนะครับ damage อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะ ผมกะว่า one hit ก็พอนะครับนะ โอเคครับไป ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยไปกันแล้วนะครับนะ กด teleport ไปเลยนะครับนี่กดมาตรงอันที่2นะครับ ไปที่เมืองต้นไม้นะครับนะส่วนใครที่ไปไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเลยนะครับเพื่อนๆพาเดินไปตอนนี้เลยนะครับ <coughs> มันไม่ไกลหรอกครับเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ นี่นะครับเข้ามาตรงโลกนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงกดวาร์ปนี้นะครับ นี่นะครับเมืองนี้นะครับ ผมหาก่อนกดผิดนะ นี่นะครับเมืองนี้แหละ เมืองนี้แหละครับไป โอเคครับเดินตัวเดียวเลยนะครับไป ผมจะเร่งคลิปให้มันไวนะครับไปเล่น โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงนะครับอันดับแรกนะครับไปเช็คก่อนเลยนะครับว่า เราได้ไปอัพจ็อบต้นไม้ยังนะครับเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับตรงต้นไม้โลกเลยนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับมาตรวจสอบนะครับว่า ไอ้จ็อบ ของเราอัพเต็มยังนะครับนี่นะครับ มันจะมี3เลเวลนะครับอัพให้เต็มนะครับเลเวลละ20นะครับ3เลเวลก็ 60% นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่แหละครับที่ทำให้เราฟาร์มไวแบบติดจรวดนะครับแบบไอพ่นเลยนะครับปูดปืดปืดเลยนะครับถ้าเราอัพ skill นี้เต็มแล้วหายห่วงเลยนะครับ ลองลงมานะครับเป็น skill วิ่งนะครับเราจะ บวก move speed ความเร็วบวกที่ 60% นะครับเมื่อเราอัพถึงขั้น2นะครับ นะ2 skill นี้ต้องเต็มนะครับเพื่อน ที่เหลือก็อย่ามันนะครับนะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าไนคิเราต้องเดินไปฟันมันนะครับ ผมต้อง บอกก่อนเลยนะครับเผื่อแบบมีคนสงสัยว่าทำไมพี่ไม่เอาพ่นไฟไปฟาร์มนะครับคือส่วนตัวนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวนะครับผมเอาไปฟาร์มแล้วมันช้าครับมันไม่รู้อ่ะผมเอาไปฟาร์มแล้วมันรู้สึกมันช้ากว่าเราตีธรรมดานะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับเพื่อนๆอาจจะไวทุกคนฟาร์มไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะเอาแบบที่เราชอบนะครับเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วที่เราเล่นแล้วเราสบายใจอ่ะนั่นแหละครับ จัดไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อเราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วก็ warp ก็กดมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ลงมาข้างล่างเลยนะครับ เดินลงมาฟาร์มข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมฟาร์ม ตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมจะมาฟาร์มค้างคาวนะครับเนี่ยจุดนี้เลยนะครับ เห็นไหมค้างคาวมันจะเกิดโคตรเยอะเลยนะครับแล้วเกิดติดกันมากนะครับเพื่อนๆ จุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะไม่มีใครมาฟาร์มนะ <laughs> จุดอื่นอ่ะเพราะว่าอาชีพยิงไกลอ่ะเขาไปฟาร์มเหมาหมดแล้วนะครับจุดเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนฟาร์มหรอกครับนะเราจัดเลยนะครับ เรากดธาตุไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าไนคิมันกดธาตุไม่ได้นะมันเป็นธาตุไอ้ โฮลิงโฮลิงอะไรนะ อันที่ทำให้มันแรงขึ้นก็คือธาตุไอ้การ์ดนะครับ ผมใส่หมาน้ำตาล2ใบเลยนะครับ น่าแค่นี้ก็น่าจะ damage พอแล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมลอง damage ด้วยแล้วกันนะกิดกดหินขนาดไปสัก1ก้อนแล้วกัน มันไม่จำเป็นหรอกนะครับแต่ผมอยากลอง damage เฉยๆนะ โอเค มาเรามาลองตีกันนะครับ150นะเลเวลมัน ก็ตีอยู่100,000 1M นะ คิอยู่ 1M นะครับ เห็นไหมเราวิ่งไวมากนะครับเพื่อนๆ ชิวๆเลยนะครับป๊อกป๊อกป๊อกเลยนะครับ พยายามอย่าทำ480 SPD นะครับมันจะเบิ้ลนะเห็นไหมมันจะตี2ครั้ง ผมไปลงกดนะครับมันเสียระบบเลยนะครับ <laughs> ที่จริงผมจะฟาร์มแค่300นะครับ ผมจะไม่ฟาร์ม480อย่างนี้อันนี้คือผมไปลงกดนะครับมันก็เลยเป็น480นะครับ ถ้าผมฟาร์มปกติอะผมฟาร์ม320นะครับมันจะขี้เดียวป๊อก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 เดินป๊อกเลยนะครับ แต่อันนี้ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะไปกด480เหมือนผมไม่เอานะครับ นะอย่าไปกด480เหมือนผมนะ <laughs> เห็นไหมผมกด480เลือดมันอยู่500,000เองนะครับเพื่อนๆนะทำยังไงก็ได้นะครับให้มันขี้500,000นะครับ ชิวๆนะครับฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เซต skill ก็เป็นเซต skill ปกติของไอเราล่าบอสนะครับ นะ ไหมเซต skill ปกติของเราล่าบอสนะครับเนี่ย skill พวกนี้มันไม่กิน mana นะครับ ไม่เหมือนของ snipe นะ snipe กดทีหนึ่งครึ่งหลอดนะครับ อันนี้กดทีหนึ่งนี่แอดลงมาแอดเดียวอะครับ มันไม่กิน mana นะครับ เพื่อนๆรอดูนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ว่ามันกินแค่ไหน เห็นไหมแอดเดียวเองนะครับ นิดเดียวอะสุดจัดเลยนะครับคินะครับ อันนี้คือผมอยู่คลาส3เองนะครับ แล้ว job ผม 23 เองนะครับ ถ้าผมขึ้นคลาส4ผมว่ามี 6-7M ครับ หรือ 10M ก็ได้นะ อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับ เพราะว่าของผมอ่ะมันตันแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำสมุดอย่างเดียวนะครับ เพื่อนลองเดานะครับว่าสมุดผมเท่าไหร่นะครับ แฮ่แฮ่สมุด500 ATK 5% ครับเพื่อนๆคลาส3นะครับเนี่ย อันนี้คือคลาส3นะ เฮ้ย แรงนะครับเนี่ย คลาส3แล้ว job 20 เองนะครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ แล้วผมไอที่ผมแปลกใจก็คือผมใส่เซตบอสนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้ก็ตีบอสนะครับ อันนี้ก็การ์ดบอส บอสหมดทุกอย่างอะครับ อันนี้ก็หน้ากากตีบอสนะครับ เฮ้ยถ้าผมเอาไปตีบอสนี่ผมว่ามี 3-4M อะครับ นะ อันนี้คือ monster ธรรมดานะครับ มันก็อาจจะตีเบาเบานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใส่เซตตีบอสนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราตี one hit อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นะ